ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกองทัพอากาศไทยเนี่ยถึงยังไม่มี F-35 ทั้งๆที่เรายื่นเรื่องขอซื้อไปแล้วแต่ฝันนั้นก็ต้องสะดุดเพราะอเมริกาเนี่ยเบรกหัวทิ่มเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าเครื่องบินอย่าง F-35 มันดียังไงทำไมหลายประเทศถึงอยากได้กันนะแล้วอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่สหรัฐเนี่ยยังไม่ยอมขายให้ไทยรวมถึงการที่เราหันไปซื้อ Gripen E/F จากสวีเดนแทนเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างจาก F-35 อย่างไรสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ๆฟังนี่ก่อนนะครับก่อนจะไปฟังเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนชอบคอนเทนต์แนวนี้แล้วยังไม่ได้ติดตามเราฝากกดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับ F-35 Lightning เนี่ยนะครับไม่ใช่เครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันตั้งแต่ความล่องหนระบบเรดาร์ EASA กล้องรอบทิศทางจนไปถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ความเร็วสูงสุดของมันในอยู่ที่ 1.6 มัคหรือประมาณ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงกว่า 50,000 ฟุตและบินต่อเนื่องได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตรโดย F-35 เนี่ยนะครับมีอยู่ 3 รุ่นหลักก็คือ F-35A ที่ขึ้นลงปกติใช้งานบนรันเวย์ทั่วไป F-35B ที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้และ F-35C สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินโดยตรงมีปีกกว้างขึ้นและโครงสร้างที่แข็งแรงกว่านั่นเองนะระบบอาวุธก็ไม่ธรรมดาครับมีช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อรักษาความล่องหนบรรทุกได้ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ M9 M120 ระเบิดนำวิถีรวมถึงจรวดโจมตีเป้าหมายภาคพื้นขนาดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ยิงได้ทั้งอากาศและพื้นดินครบจบในลำเดียวแต่สิ่งที่ทำให้ F-35 โดดเด่นมากกว่าใครก็คือระบบเซ็นเซอร์ที่นักบินเนี่ยสามารถมองเห็นภาพรอบทิศทางผ่านหมวกนักบินพิเศษ HMDS เหมือนมีตาที่ 2 รอบลำ บวกกับการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ MADL และระบบ Link 16 แถมส่งข้อมูลนี้เนี่ยให้เรือรบและกองกำลังภาคพื้นได้ทำให้ F-35 เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการกลางอากาศขนาดย่อมนั่นเองนะครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปในปลายปี 2564 เนี่ยนะครับกองทัพอากาศไทยก็ได้ประกาศแผนจัดหา F-35 จำนวน 8-12 ลำ เพื่อทดแทนฝูง F-16 ที่กำลังใกล้จะปลดประจำการ และก็ได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลที่อนุมัติงบก้อนแรกมากว่า 369 ล้านบาทสำหรับเริ่มศึกษาและเพื่อจองสิทธิ์ใน 2 ลำแรก ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยนะครับแต่แล้วในเดือนพฤษภาคม 2566 ก็มีข่าวใหญ่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้แจ้งกับกองทัพอากาศไทยอย่างเป็นทางการว่ายังไม่สามารถขาย F-35 ให้ไทยได้ในตอนนี้โดยให้เหตุผลว่าไทยเนี่ยยังไม่พร้อมทำให้โครงการนี้เนี่ยนะครับต้องชะงักไปทันทีซึ่งเหตุผลที่สหรัฐปฏิเสธไทยเนี่ยมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ อย่างแรกก็คือด้านเทคนิค เทคโนโลยีใน F-35 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นความลับสุดยอดของสหรัฐ เขาจึงต้องมั่นใจว่าประเทศผู้ซื้อเนี่ยมีมาตรการป้องกันการรั่วไหลข้อมูลที่เข้มงวดสุดๆ จะต้องมีโรงเก็บเฉพาะระบบซ่อมบำรุงและระบบรักษาความปลอดภัยข้อมูลระดับสูงสุด ซึ่งไทยในตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงมาตรฐานนั้นอย่างที่ 2 ก็คือสายการผลิต F-35 ตอนนี้เนี่ยแน่นมาก ถูกจองยาวไปอีกเกือบ 10 ปี ดังนั้นถ้าไทยจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องรอคิวจนเกินปี 2576 นั่นเองนะครับและอย่างที่ 3 ก็คือด้านภูมิรัฐศาสตร์ F-35 ถือว่าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ขั้นสูงที่สหรัฐเนี่ยมักขายให้กับประเทศพันธมิตรใกล้ชิด และต้องยอมรับว่าไทยเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศจีนทางด้านเศรษฐกิจทางการทหารและมีการซ้อมรบร่วมกัน รวมไปถึงการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองทำให้สหรัฐมีความกังวลเพราะถ้าข้อมูลรั่วไหลหลุดไปมันอาจบั่นทอนความได้เปรียบของฝูงบิน F-35 ทั่วโลก และนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สหรัฐเนี่ยยังไม่เสี่ยงปล่อยเทคโนโลยี F-35 มาให้เรานั่นเองนะครับแต่ประตูก็ไม่ได้ปิดตายนะครับ เพราะสหรัฐเสนอให้ไทยเนี่ยพิจารณา F-16 Block 70 Block 72 หรือว่า F-15EX แทน ซึ่งจะได้เครื่องมาใช้เร็วกว่า และยังเป็นสะพานเชื่อมในการวางความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ ที่ไทยยังขาดเพื่อรองรับการประจำการของ F-35 ในอนาคตแต่สุดท้ายกองทัพอากาศไทยเนี่ยนะครับก็ได้เปิดแผน 2 ที่เตรียมมาไว้อย่างดี นั่นก็คือการหันไปหาเครื่องบินขับไล่ยัด 39 Gripen จากบริษัท Saab ของสวีเดนแทน โดยสาเหตุหลักก็คือไทยเนี่ยมี Gripen CD อยู่แล้ว 11 ลำ ดังนั้นการเลือก Gripen รุ่นใหม่จึงง่ายต่อการบำรุงรักษา และยังมีข้อดีในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มากกว่านั่นเองและเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2568 ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ลงนามจัดซื้อเครื่องบิน Gripen E/F ชุดแรกจำนวน 4 ลำมูลค่ากว่า 19,500 ล้านบาท ณ กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน และมีแผนจัดหาต่อเนื่องรวมทั้งหมด 12 ลำ พร้อมทั้งการอัปเกรดระบบเรดาร์เตือนภัยของเครื่องบิน Saab 340 AEW ที่ใช้อยู่แล้วนั่นเองซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า Gripen เนี่ยเป็นตัวเลือกรอง แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับ F-35 ในบริบทของประเทศไทยจริงๆ Gripen อาจเป็นเครื่องบินที่เหมาะสมกับเรามากกว่าก็ได้นะครับ เพราะถ้าเปรียบเทียบแบบตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า F-35 เนี่ยถือเป็นสุดยอดเทคโนโลยีเครื่องบินรบล่องหนก็จริง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงที่สูงลิ่วและสหรัฐเนี่ยเข้มงวดเรื่องเทคโนโลยี F-35 มาก แถมผู้ซื้อยังจำเป็นต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานจากสหรัฐที่มีค่าใช้จ่ายมหาศาลส่วน Gripen E/F ถึงจะไม่ล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็เก่งในเรื่องการใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ บินคล่องตัวกว่าใช้อาวุธยุคใหม่อย่างเมทีออร์ที่ยิงได้ไกลกว่าระยะสายตา ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่อชั่วโมงก็ต่ำกว่าทำให้ฝึกบินได้บ่อยกว่า และที่สำคัญสวีเดนยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งช่วยให้ไทยเนี่ยพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่ไทยไม่ได้ F-35 เนี่ยอาจจะดูเหมือนพลาดของดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้เลือกเส้นทางที่สมดุลกว่าในเวลานี้ Gripen E/F เนี่ยอาจจะไม่ล้ำเท่า F-35 แต่ก็เพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศแบบฉลาดสุดๆ คุ้มค่าและยังช่วยให้ไทยเนี่ยสร้างรากฐานอุตสาหกรรมในการบินและป้องกันประเทศของตัวเองได้แล้วอนาคตของ F-35 ในไทยล่ะจบแล้วจริงๆเหรอคำตอบก็คือยังไม่จบนะครับแต่เป็นการเลื่อนออกไปก่อนสหรัฐเองยังไม่ได้ปิดประตูการขาย F-35 ให้ไทยในอนาคตเพราะถ้าหากวันหนึ่งที่ไทยเราพัฒนาความพร้อมและปรับโครงสร้างพื้นฐานให้ถึงมาตรฐานสำหรับเครื่องบินรบยุคที่ 5 ในวันนั้นเราอาจได้เห็นเครื่องบินรบล่องหน F-35 บินอยู่บนฟากฟ้าไทยก็เป็นได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าอะไรเหมาะกับไทยมากกว่ากันระหว่าง F-35 ที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีหรือ Gripen ที่คล่องตัวกว่าและคุมงบได้มากกว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหากข้อมูลมีการตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาด้วยนะครับและเช่นเคยก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องเราเพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ